เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ อีกหนึ่งคนบันเทิงที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน จากผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สำหรับนักแสดงสาวคุณจั๊กจั่นอคัมย์สิริ ที่ก่อนหน้านี้ครับ เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งออกมาไลฟ์แจกเงินช่วยเหลือประชาชนไปแล้ว ตลอดจนขนของอย่างข้าวสารอาหารแห้ง ไปร่วมแจกจ่ายให้กับประชาชนย่านนนทบุรีครับล่าสุดนะครับคุณจั๊กจั่นเดินหน้าลุยช่วยเหลือต่อ แต่ครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวขอช่วยเหลือส่วนของคนเบื้องหลังในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพนะครับ ช่างไฟ ช่างแต่งหน้า คอสตูม จึงมีการจัดทำกล่องแบ่งปัน 100 กล่อง ใส่ข้าวสารอาหารแห้งลงไปนะครับ รวมถึงเงินช่วยเหลือจำนวนกล่องละ 1,000 บาท โดยวันนี้นะครับบรรยากาศการแพ็คของก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียว ทั้งยังมีคุณเอ ไชยาเนี่ยมาช่วยแพ็คด้วย ส่วนการแจกจ่ายครับก็จะทำการคัดรายชื่อของคนเบื้องหลังที่เดือดร้อนจริงๆ มารับของด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีการจัดส่งนะครับ เพราะเกรงว่าจะเกิดความเสียหายนั่นเองครับ
เหมือนเป็นโปรแกรมเขาใช่ไหมอ๋อโอเค
เราเห็นแต่ลิเก เห็นแต่ดารานักแสดงนะครับ แล้วก็นักร้องที่มีผลกระทบ แต่คนเบื้องหลังก็คือทั้งตากล้องทั้งเด็กฟืนเด็กไฟ เขาก็ลำบากจริง ๆ เพราะฉะนั้นทุกคนกระทบกันหมดเลยครับ บอกเออดีจังเลยความคิดนี้
ก็รู้สึกเราช่วยคนอื่นแล้วเราควรจะมา ช่วยคนในวงการคนเบื้องหลังบ้างเราลืมไปหรือเปล่า ก็เลยไปคุยกับเพื่อนๆระดมทุนมาก็เลยทำ sharing box 100 กล่องค่ะ ก็จะแบบพวกข้าวสารอาหารแห้งค่ะ แล้วก็มีเงินสตางค์ให้กล่องละ 1,000 บาท น่าจะช่วยไปได้อีกสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ เพราะจันก็คิดว่าตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มแล้ววีคหน้าเนี่ยกองละครน่าจะเริ่มกลับมาถ่าย บางกองก็แบบเริ่มนัดกองเพื่อทำงานแล้วเหลือรอแค่ประกาศจากทางรัฐบาลจันก็คิดว่าตอนนี้ทุกภาคส่วนก็กำลังแบบ ช่วยกันอย่างเต็มที่ แล้วก็ อะไรอะไรก็น่าจะดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเรื่องที่มีคนนำคลิปไลฟ์สดแจกเงินไปเผยแพร่ในกลุ่มพนันต่างๆนะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้เข้าแจ้งความแล้วค่ะ และประกาศชัดว่าไม่มีเพจอื่นนอกจากเพจของตนเองที่เหลือเนี่ยปลอมแน่นอนนะคะ อยากให้คนที่ไปเห็นนั้นดูดีๆ เพราะของจริงไลฟ์เสร็จแล้วก็คือจบไม่มีที่อื่นต่อแน่นอนค่ะ
เราได้ list รายชื่อว่าจะให้ใคร
list แล้ว100 คนให้เขาติดต่อพี่ประกาศในส่วนของแจงกับเพื่อนคือแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเพื่อบอกว่าเรา
ไม่เกี่ยว
บริสุทธิ์ใจเราไม่ได้เกี่ยวข้อง ทีนี้ก็เหลือที่ว่าคุณต้องแบบมีวิจารณญาณแล้วจันก็เตือนเท่าที่จันจะเตือนได้แล้วไม่อยากให้แบบหลงเชื่อเนาะก็อยากให้คุณดูหัวเพจให้ดีก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็จันก็เข้าใจว่าเดือดร้อนกันหมดมิจฉาชีพมันก็จะเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติ คิดให้ดีดูให้ดีก่อนที่จะโอนเงินหรือว่าทำอะไรเช็คดูให้ดีก่อน